โอเคครับทุกคนก็วันนี้ผมจะมาลงดันร้อยชั้นนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาฟาร์มหาตัวของอ้วนแดง rank N นะครับผมผมไม่รู้นะว่ามันจะหายากหรือว่าหาง่ายเท่าไหร่ก็นี่จะเป็น stat ผมนะครับก็ยัดเงานะแล้วก็ผมได้ไต่ถึงชั้นห้าสิบตั้งไว้แล้วนะครับผมก็ไม่ได้ออกมาทำคลิปนะเพราะว่าคือคนทำคลิปไปเยอะแล้วอ่ะเออก็นี่นะฮะตัวที่ผมจะตามหานะครับน้องแมกมาอ้วนแดงของเรานะครับผมก็จะเป็น rank N นะที่เราหวังไว้ก็ rank N level ตันจะเป็นเท่าไหร่ครับโอ้โห damage อยู่ที่หนึ่ง เอส เอ็กซ์ เลยนะครับ จ่าย skill คือ damage อยู่ที่ สิบสอง เอส เอ็กซ์ เลยนะ นี่นี่นี่นะนี่นี่นี่แบบยังไม่ได้ใส่ relic เลยแหละ อ่าเห็นไหมนี่แล้วก็ตอนผมลงนะผมก็จะใส่ relic ของตัวนี้ Cloud of Snow นะครับผม แล้วก็จะใส่เป็นเอ่อตัวของ rune ของดันดันนะฮะ อ่านอะไรว่าอ่านไม่ออกว่ะ เออ ก็เรื่องก็กิวนะครับผมเนี่ยเห็นไหม คือถ้ามันไม่มีปัญหาที่จริงเราใส่ relic ได้สามเลยเพื่อนๆ ก็เนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวอีกไม่นานนะ ผมจะเก็บตั๋วครบแล้วเว้ย แล้วก็เราก็จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ไปดูแบบไอ้นี่นะ ทีมที่ผมจะเอาลงนะครับผมว่าผมเอาตัวอะไรไปบ้างนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามผมแล้วยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย และนี่ก็จะเป็นทีมที่ผมจะเอาไปลงในวันนี้นะครับ damage อยู่ที่ สี่จุดหก เอส เอ็กซ์ เลยนะครับผมก็ตัว Snow Rank N นี้ผมเอาไปอัพจนเป็น rank N หมดแล้วนะฮะก็ rank G นี่คือหายไปหมดละก็ relic ผมก็จะใส่ตามนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่านั่นนี่ stat ก่อน stat นี่ stat ผมเอาเป็นเงาตันนะเพื่อนๆก็คือแบบเอาให้แบบเน้นเขาเรียกว่าอะไรเน้นทำรอบอ่ะเออไม่ได้ลงผลก็นี่มีที่ผมไปเล่นหลังไมค์มาก็ได้มาเท่านี้นะครับไม่ได้ rank N เลยเพื่อนๆเป็นอะไรที่แบบได้ยากมากอ่ะสำหรับผมอ่ะคนอื่นแม่งหากันง่ายเหลือเกินอ่ะทำไมมันหากันง่ายจังวะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดันร้อยชั้นเกิดนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ดันร้อยชั้นได้เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็มาดูกันดีกว่าว่าผมจะสามารถหา rank N ได้กี่ตัวนะครับผมแต่ตอนนี้อย่าลืม save จุดเกิดนะครับผมเดี๋ยวจะไปเกิดที่เกาะอื่นฮะก็ตามนี้นะครับผมพวก relic ที่ผมใช้แล้วก็อาวุธผมก็จะเป็นคอน rank S นะครับดู buff ฮะ buff ผมสกัดมาอย่างเวอร์อะมีใครทำได้แบบผมไหมฮัลโหลพอสามอะเพื่อนๆโคตรแรงโอเคเพื่อนๆไปเล่นกันเลยดีกว่าครับผมมาดูกันว่าเอ่อผมเนี่ยจะได้อ้วนแดงมากี่ตัวนะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe นะครับผมโอเคครับผมไปดูกันเลยฮะสำหรับรอบแรกนะครับผมอ๋อเพื่อนๆแล้วก็ที่ผมลืมบอกนะครับก็ผมมีดิสแล้วนะตอนนี้ Discord ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ามาเล่นอะไรอย่างนี้ก็สามารถเอ่อดูได้ใน description เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยได้เลยนะครับผมมีเพื่อนเยอะแยะตอนนี้มีคนประมาณสิบ สิบกว่าคนเองมั้งก็ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนที่เล่นเกมนี้หรือว่าเกมอะไรก็เข้ามาชวนกันได้นะครับผมแล้วผมก็จะมีกดแจ้งเข้าแบบมีแบบแจ้งกิวอะไรอย่างนี้นะว่าจะมีกดกิวกดอะไรอย่างนี้นะฮะว่าต้องทำอะไรบ้างต้องมีอะไรบ้างถึงจะผ่านเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถเข้าไปดูก่อนได้นะครับในเอ่อ Discord ของผมนะครับก็เข้ามากันเยอะๆนะฮะจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมก็นี่นะฮะตอนนี้มาตีละใกล้จะแตกละเราเน้นแบบเราเน้นแบบ ตอนนี้เรากดเป็นเกิดอัตโนมัติก่อนนะเพื่อนๆมาดูฮะรอบแรกรอบแรกจะได้ไหมจะได้ไหม จะได้ไหมครับ ฮึบฮึบฮึบโอ้โหเพื่อนๆฮะรอบแรกก็ทำพิษแล้วผมเปิดมาได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพื่อนๆก็ไปต่อที่รอบต่อไปเลยฮะโอเคครับก็อย่าให้น้อยหน้านะฮะก็เนี่ยรอบนี้ผมว่าเนี่ยนะผมก็ใส่ตัว relic นี้แล้วนะคือมันจะไม่ตื่นจริงๆหรอคือเพิ่มมามาทำไมว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ผมจะไม่เอาสกัดมือก่อนนะตอนนี้ยังเชื่อมั่นในใจอยู่ครับผมก็รู้สึกว่าตีไม่ค่อยเข้าปะหรือผมคิดเอง ใช่ไหมแต่มันก็ตีเข้าอยู่แหละเนาะโอเคเพื่อนๆผมขอฝากเพื่อนๆส่งดวงหน่อยนะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้แล้วส่งดวงให้ผมหน่อยได้โปรดผมรู้ผมรู้ว่าดวงของเพื่อนๆมันกำลังจะส่งถึงมาผมเว้ยโอเคเพื่อนๆมาจะได้ไหม หนึ่งสองสามโอ้โหเพื่อนๆมันดูดผมหมดเลยว่ะนี่ผมเพิ่มโอกาสไปสิบสองแล้วนะเว้ยมันยังไม่ขึ้นมาให้อีกผมเองเหรอเฮ้ยน้องชายฮัลโหลโอเคครับก็มาต่อที่ยกที่สามนะครับมาน้องอ้วนแดงน้องทุ่มทนมาไอ้ทางแบบพี่ไว้แสบน้องรอบนี้มันต้องเจอเว้ยรอบนี้คือพลังคนรอบนี้คือพลังแห่งแบบคนดูเว้ยรอบนี้ผมจะสกัดมือนะขอไม่เชื่อมั่นในใจตัวเองนะผมรอบนี้คือผมแม่งไม่ไม่ไหวละคือผมรู้สึกว่าบางทีอ่ะมันมันแบบ คือบางทีเราเปิด auto แล้วมันแบบมันไอ้นี่ไงมันได้ใจไงเออมันคิดว่าแบบเออเนี่ยไอ้ไอ้นี่มันไม่กดมือหรอกไอ้อ้อมมันไม่กดมือหรอกเดี๋ยวกูไม่ตื่นให้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเออขอหลับต่อแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยเพื่อนๆมาดูนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนๆบอกมันว่าอย่าหลับลึกจงตื่นนะเพื่อนๆจงตื่นจงตื่นจงตื่นตื่นเพื่อฉันตื่นเพื่อฉันตื่นเพื่อฉันทำให้ฉันได้ไหมผมต้องการ rank N เพื่อมาเสริมทีมนะเพื่อนไม่อยากเสียฝูงไม่อยากเสียอะไรเว้ยหนึ่งสองสามโอ้โหมึงจะหลับลึกไปไหนวะเพื่อนตื่นให้ผมหน่อยดิ ก็นี่นะครับผมก็จะมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูนะฮะนี่ครับเพื่อนๆผมมีอยู่กี่ชิ้นนะฮะสองชิ้นนะผมเหลืออีกแปดชิ้นนะผมไม่มีอะไรยากคือความสามารถผมตอนนี้ตัวผมมีอยู่เอ่ออยู่เท่าไหร่นะโอ้โหแปดร้อยกว่าเพื่อนๆก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาก็คือกิวผมเสร็จฮะแล้วก็รอบนี้ครับผมมาฮะทำให้มันรู้ไปว่าตื่นมาเป็นลูกรักพี่แล้วมันดีแค่ไหน ให้ตายเลยพระเจ้าการเป็นลูกรักของฉันมันยากขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆฮะก็เดี๋ยวเพื่อนๆช่วยไปลุ้นกันต่อด้วยนะว่าผมอะจะได้หรือเปล่านะวันนี้กับการสกัด rank N หาน้องอ้วนแดงน้องท่วมทุนนะฮะโอเคฮะน้องๆแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะตอนนี้ผมก็ตีมาเรื่อยๆนะครับผมก็คือสับไวมากฮะมาฮะจะได้หรือเปล่ารอบนี้หนึ่งสองสามโอ้โหเพื่อนๆคือมันแบบมันจะไม่ได้เลยเหรอวะดูดิ โอ้โหเพื่อนๆคือมันแบบโอ้โหผมยอมสลับเลยนะทั้งแบบชุบเองบ้างทั้งกดเองบ้างอะไรเงี้ยไม่ถือเลยเพื่อนๆดูดินี่หรือมันเป็นเพราะดาบไฟวะคือมันเผาจนแบบไหม้จนแบบไม่ติดหรือเปล่าแบบโดนเผาแบบไม่เกรียมอะตอนหลับแล้วแบบเป็นศพใช่ไหมก็คือโดนเผาไม่เกรียมแล้วผมชุบไม่ได้หรอกคือไม่มีเงาให้ชุบละดูดิของที่ผมใช้ relic ที่ผมใช้คือคืออัปเกรดอะฮัลโหลเนี่ย rank N ตีแล้วมันยังไม่มาอีกเหรอตื่นหน่อยเถอะโอ้โหเพื่อนๆไม่ตื่นเลยสักรอบ ให้ตายเดี๋ยวพระเจ้า โอ้โห นี่ผมผมลงจนไอ้นี่แล้วมั้งผมลงจนดันจะปิดแล้วมั้งยังอยู่ปะยังมีปะเนี่ยถ้ายังมีก็ไปต่อนะเพื่อนๆโอเคฮะถือว่ายังทันนะยังไปได้อีกรอบนะครับผมไปเรื่อยๆฮะ
A few moments later.
และตอนนี้ผมก็ตีมาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะผมนี่ก็เป็นดันรอบสุดท้ายนะที่ผมจะลงได้นะผมเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วนะฮะก็มาดูครับผมผมลองมาเกือบจะทุกวิธีแล้วผมทั้งเชื่อใจทั้งกดเองทั้งกดมือฮะพระเจ้าจงมาสถิตอยู่กับข้านะครับตอนนี้สโนผมก็นั่นแหละเหลือเลงจีอยู่ตัวเดียวนะเพื่อนๆมาฮะสามสองหนึ่ง one two three oh my god ให้ตายเพื่อนๆดูสิครับสิ่งที่ผมได้มา นี่มาอะไรกันวะเนี่ย คือผมลงไปรอบหนึ่งอะผมลงไปได้ประมาณโอ้ยสี่ห้าเฮ้ยเจ็ดแปดตัว ผมลงไปตีใช่ไหมเพื่อนๆมันไม่ออกเลยเว้ย ไม่ตื่นแบบหลับสนิทสุดสายน้ำอะแบบขอฟี่ขอฟี่อะเพื่อนๆโอ้โหผมแบบจะล่องอะไม่ไหวไม่ได้ว่ะเฮ้ยเอ้าเขาทำอะไรกันอะ ฮะ เฮ้ยเขายืนต่อแถวทำอะไรกันอะ เฮ้ยเพื่อนๆเขาทำอะไรกันอะเป็นกิจกรรมของกิวเหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ยโคตรเหลือจะเชื่อเลยว่ะโอเคเพื่อนๆก็ผมไม่ยอมหรอกนะสำหรับรอบนี้นะไม่ตื่นนะผมไม่ยอมฮะก็เดี๋ยวไปรอให้ประตูมาอีกรอบนึงครับผมก็ไปดูกันเลยฮะโอเคครับแล้วก็ดันร้อยชั้นรอบที่สองนะครับผมจะเปลี่ยน rune นะครับผมผมจะไม่ใช้ rune เดิมนะไอ้ rune ที่แบบมาปลุกตรงปลุกตื่นอะไร เอส เอส อ่ะโอ้โหฮาลงอะไรอ่ะเพื่อนๆมันร้ายอ่ะมันไม่ได้เรื่องนะผมมันไม่ตื่นนะผมว่าเปอร์เซ็นต์จริงๆมันต้องแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะติดโอเคฮะรอบนี้ผมก็จะเน้นแบบทำรอบเลยนะผมไม่ใส่แล้วปลุกตื่นผมจะยัดเป็นเลเวลอย่างเดียวแล้วผมโอ้โหผมบอกเลยว่าลั่นๆนะมาดู damage เงาครับผม damage เงาเล่นผมอยู่ที่ สิบห้า เอส เอ็กซ์ ครับ สิบห้า เอส เอ็กซ์ สามตัวครับผมกับตัว rank G ธรรมดาน้องแมกมาน้องอ้วนทุนของเรานะครับผมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสี่ เอส เอ็กซ์ นะครับก็โอ้โหผมบอกเลยว่ารอบนี้เน้นทำรอบครับผมได้กี่รอบไม่รู้แต่รู้แค่ว่าได้หลายรอบแน่นอนครับแต่ก่อนจะไปลงกันนะผมก็ผมจะขอพูดถึงการรับคนเข้ากิวหน่อยครับผมก็รับคนเข้ากิวนะสำหรับกิวใหม่ของผมที่ผมกำลังจะสร้างในอีกไม่นานนะครับผมก็กิวที่ผมจะสร้างก็ขอเป็น rank N บวกขึ้นไปนะครับขอเป็น rank N บวกขึ้นไปครับผมแล้วก็เพชรที่ผมจะรับเข้านะครับขอเป็นหนึ่ง เอส เอ็กซ์ นะครับค่าเข้าขอหนึ่ง เอ เอ็กซ์ แล้วก็ค่าที่แบบขอสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งผมขอแปดร้อย S เอ้ยไม่ใช่ เอส เอ็กซ์ ผมขอแปดร้อย คิว ไอ นะครับผมก็หนึ่งสัปดาห์นะผมเดี๋ยวผมจะดูแล้วก็กดมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะอะไรอะไรผมก็จะพอๆให้นะครับผมก็เดี๋ยวไปลงดันร้อยชั้นกันเลยครับเพื่อนๆโอเคครับแล้วตอนนี้ดันร้อยชั้นก็มาครับและที่สำคัญอย่าลืม save นะครับผม save จุดนะฮะเดี๋ยวมันจะไปเกิดที่อื่นนะครับผมก็นี่นะ relic ที่ผมใส่เลเวลเงา damage อยู่ที่เท่านี้หมดผมบอกเลยว่ารอบนี้ผมเน้นทำรอบครับทำความเร็วอย่างเดียวฮะได้กี่รอบมาดูกันนะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ยกที่หนึ่งนะครับผมมาดูฮะว่าเราจะเปิดไปได้สวยหรือเปล่าฮะดูฮะพอเราใส่ damage ไปครับผม damage ผมอยู่ที่โอ้โหสองร้อย เอส เอ็กซ์ ครับเพื่อนๆดูครับความไวของการตีนะครับผมดูฮะว่าผมจะทำรอบได้กี่รอบทำเงาได้กี่ครั้งแล้วตื่นนี่ครับมาครับรอบแรกฮึบฮึบฮึบโอ้โหเปิดมาได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยเพื่อนๆโอ้โหโคตรแย่งั้นเดี๋ยวผมจะตัดแบบรวมทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อตเลยนะว่าผมตบตัวนี้ปุ๊บแตกปุ๊บแตกปุ๊บแตกปุ๊บได้หรือเปล่าตื่นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็บรรลุไปด้วยกันนะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดใจคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม โอ้ยครับก็ฟังกันมาได้สักพักครับผมก็นั่นแหละครับผมก็ผมผมว่าตัวซองจินอูมันก็โหดนะก็พยายามหาอยู่เหมือนกันแต่ว่าเอา เอาแล้วเพื่อนๆสิ่งที่เราไม่อยากและเราไม่คาดคิดให้ว่ามันจะเกิดแต่มันก็เกิดขึ้นกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอ้ my god เต็มเต็มหน้ากูเลยเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนตอนนี้เราก็ตีกันมาเรื่อยๆแล้วนะก็ผมว่ามันต้องได้แหละสักครั้งอ่ะมันต้องมีเว้ยผมว่าแบบพระเจ้าก็คงแบบไม่อะไรผมขนาดนั้นหรอกมั้งดูดิแต่ว่าเมื่อกี้รอบเมื่อกี้ก็คือไม่ได้นะรอบนี้จะได้ไหมมาดูกันก็คือยัด damage เงาขนาดนี้แล้ว ซ้ำไว้ได้หลายรอบแล้วคือโอ้โห เออเพื่อนๆครับก็ใกล้รอบสุดท้ายเข้าไปทุกทีนะครับผม ก็คือดันนี้ใกล้จะหมดอีกแล้วนะครับโอ้โหเพื่อนๆผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะฮะมาดูครับว่ารอบนี้จะสามารถฮิวใจผมได้หรือเปล่ากับการหาตัวอ้วนอ้วนท้วม rank N นะฮะอืม ไม่ตื่นนะเพื่อนๆโอ้โหงั้นเดี๋ยวผมก็ขอตัดไปตอนรอบสุดท้ายเลยนะครับผมโอเคฮะแล้วตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใกล้จะถึงความฝันเข้าไปทุกทีครับผมมาดูว่าตัวนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ ก็นี่นะฮะรอบสุดท้ายนะครับผมก็ตั้งแต่สรุปมาตั้งแต่ผมเล่นมาเมื่อกี้นะครับผมไม่ได้มาสักตัวเลยครับผมเพื่อนๆตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่แบบเป็นความหวังให้ผมนะครับ โอเคมา อ้าวทำไมเงายืนนิ่ง โอ้โหเพื่อนนี่รอบสุดท้ายนะเว้ย เฮ้ย เพื่อนนี่รอบสุดท้ายนะเพื่อนๆโอ้โหผมยังโดนทำอย่างนี้ใส่อ่ะโอ้โหแอดมิน จี เอ็ม เขาจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะโอ้โหคือเน็ตบ้านผมก็ดีนะเว้ย ยอมยอมยอมโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปสรุปคลิปกันเลยดีกว่าเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆก็เราก็ได้ไต่จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการหาน้องแมกมานะครับผมก็สรุปแล้วเล่นหลังไมค์ดีกว่าครับผมเพราะว่ามาอัดคลิปกูไม่ได้สักตัวเลยครับเพื่อนๆโอ้โหฝากเพื่อนๆช่วยแบบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็คือมันไม่ได้เลยเพื่อนๆนึกว่าจะแบบมี rank N ได้เหมือนคนอื่นเขาโอเคครับเพื่อนๆก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับใครที่อยากรู้กฎหรืออยากเข้ากิลด์ก็เข้าดิสมาผมได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ใต้คอมเมนต์นะครับผมก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ